คันไผก็คือสิแล้วแลงอยู่ดอกครับผม ถาดบักใหญ่หนึ่ง บ่ต้องกินข้าวแลง สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่คู่สู่คนครับผมมื้อนี้พ้อกับบ่าวนัดอีกคือเก่าครับผม มื้อนี้บ่าวนัดก็พาพี่พาน้องมากินตำข้าวปุ้น ฝีมือบ่าวนัดเองนะพี่น้องฝีมือบ่าวนัดเอง อืม กลืนน้ำลายแล้วพี่น้อง แต่ว่ามันก็เพื่อสิได้ตั้งกล้องเฮ็ดคลิปนะพี่น้อง มันก็แห้งหมดแล้วเนาะพี่น้องเนาะอ่ะ ก็ลองเบิ่งมันสิเป็นจั่งใดสินัวบ่เส้นก็ยังนุ่มๆอยู่เดะล่ะ อ่ะบ่หยังหลายเนาะ กินเลยครับพี่น้อง แซ่บๆนำบ่าวนัดเด้อ ลองมึงดู ตำเองพี่น้อง แซ่บเอง คันไผก็ คือสิแล้วแลงอยู่ดอกครับผม ถาดบักใหญ่หนึ่ง บ่าวนัด ต้มน้ำปลาร้า ใส่บักหลายหนึ่งน้ำ แสดงว่ามันอืดเนาะครับเนาะ หาน้ำก็บ่มี คำใหญ่เลย โจ๊ะๆโลด เบิดนี้ บ่ต้องกินข้าวแลง อืม รู้เรื่องเลยครับเผ็ด บักพริกหยังมาเผ็ดแท้ ซื้อสิบบาทมาแต่ตลาด อืม พริกขี้หนูก็บ่แม่น หน่วยยาวๆนะครับ บักพริกหน่วยยาวๆนะ บ่บ่แดงปานใดเดะ แต่ว่าหัก เผ็ด โอ้คำใหญ่ๆเลย เอาใหญ่กว่าปากโลดเนาะครับเนาะ อืม เขาเอิ้นผักชีลาวหรือผักชีไทยเนาะครับเนาะแนวนี้เนาะ เผ็ดหลายจนบ่บ่ได้หยำจ้อยกลืนเอาเบิ่งแหน่ <laughs> ดีขี้ตาผักบัว ลองผักใบเลื่อยดูบาด โอ้ แห้งแก่นแต้นอยู่บาดนี่ ตอนเฮ็ดแรกๆมันก็อันนั้นอยู่ดอกครับ มันมาแห้งหว่าง ช่วงเวลา ปะไว้นี่ล่ะ นะครับ อืม ข้าวปุ้นเพิ่นก็จะแม่นงามครับพี่น้อง ลองกระเทียมกันนะ ว้ายมันคือเผ็ดแท้น้อบาดเนี่ย อันนี้ก็เผ็ดเด้นี่กระเทียม มีแต่แนวเผ็ดๆเนาะ กินได้ส่ำใดเนาะครับเนาะ บ่ไหวเว้ยเผ็ด ตำเองเผ็ดเอง <laughs> อืม รู้เรื่องมันเป็นแนวเผ็ดๆ เหลือแต่ใบเขียวเลื่อยน่ะบ่เผ็ด โอ้ ปกติบ่าวนัด สู้ได้กับเผ็ดเนี่ย มันก็เผ็ดโพด เผ็ดโพด ว้ายุบอยู่สั่นยังบ่บกอยู่พี่น้อง มันก็โพดไป สิบนาทีแล้วบ่ตากล้อง อืม อืม ห้องก็หกนาที คนกินเนี่ยเผ็ดอย่างขนาดอ่ะ อืม ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้อง มื้อนี้คลิปได้หก ได้บ่ถึงสิบนาทีจ้อย โอ้ย เดี๋ยวให้ เอฟ ซี มากินนำกันเด้ ไผสิออกก่อนกัน <laughs> โอ้ย บ่ไหวแล้วล่ะครับ พอแล้วล่ะครับ ขอโทษขออภัยเด้อ ผู้เบิ่งก็เบิ่งบ่จุใจเนาะพี่น้อง ผู้ใดเบิ่งก็ขอบคุณหลายๆ เห็นบ่มีน้ำมีนวลแนวนี้ แต่ว่าก็บ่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 นัวปานใดพี่น้อง แต่ว่าเผ็ด เผ็ดหลาย เอ้า บ่ไหวแล้ว <laughs> สำหรับคลิปนี้เนาะครับเนาะ บ่าวนัดก็จัดตำข้าวปุ้น ซั่วข้าวปุ้น บ่าวนัดต้มน้ำปลาร้านะพี่น้อง ว่ามันต้มหลายอยู่ ก็ยังแห้งๆคือเก่า ว่าตั้งใจว่าสิซดน้ำนำนะครับ แต่ว่า ยูทูบเบอร์ท่านอื่นเพิ่นเฮ็ดจั่งใดจั่งว่ามันคือมีน้ำให้ซดนะพี่น้อง เอ้า จั่งใดก็แซ่บคือเก่า ไว้พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะครับเนาะ คันมักก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และก็ที่สำคัญกดกระดิ่ง เพื่อที่สิบ่พลาดคลิปใหม่ๆ ต่อๆไปเนาะครับเนาะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ